ถ้าเป็นปัจจุบันที่ ขณะปัจจุบันมันเป็นสิ่งถูกรู้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นที่กำลังแสดงถึงความรู้เนี่ยว่ารู้ว่าอย่างนั้นเนี่ยขณะเดียวกันมันก็รู้ผู้รู้ มันก็รู้คือมันรู้ว่ามันมันมีอีกสิ่งหนึ่งมารู้ไอ้ไอ้ตัววิญญาณเนี่ยเพราะไอ้เมื่อกี้ที่พูดมาบอกสมมติที่เล่าอะไรก็ตามที่เป็นปัจจุบันขณะเนาะไอ้พวกนี้มันประกอบด้วยวิญญาณ ทำงานกับเจตสิกเลยสัญญาสังขารเวทนาความรู้สึก มันเป็นขณะเพราะว่ามันทำงานร่วมกันไงแต่ขณะเดียวกันเมื่อรู้รู้ไอ้เจตสิกเนี่ยนะไอ้รูปรู้จักอยู่แล้วนะตรงนี้มันจะเกิดญาณขึ้นมา ปัญญาญาณหรือว่าไอ้ญาณทัศนะอะไรแล้วแต่คือมันเป็นตัว เห็นเห็นตามความเป็นจริงในปัจจุบันว่าไอ้สิ่งที่ปรากฏที่ถูกรู้ถูกเห็นเนี่ยโอ้อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์หมดเลย แต่มันไม่พูดนะไอ้ไอ้ไอ้ตัวนั้นนะมันพูดไม่ได้เพราะมันทำพูดได้มันก็มันก็เป็นปรุงแต่งและเป็นสิ่งถูกรู้อีก เออมันเป็นสิ่งถูกรู้อีกเพราะฉะนั้นไอ้รู้จริงเนี่ยมันไม่อาจจะถูกรู้ได้ถ้าถูกรู้มันก็เป็นสิ่งถูกรู้แต่รู้เนี่ยมันก็เป็นแค่เป็นแค่รู้อย่างเดียวขณะที่กำลังพูดกำลังแสดงความรู้เนี่ยไอเนี้ยยังเป็นสังขารปรุงแต่งเนาะ ก็ให้พึงเข้าใจว่าไอเนี้ยคือสังขารปรุงแต่งแล้วไม่หลง ไม่หลงในความรู้ทั้งหมดเพราะว่าถ้าหลงมันจะเป็นยึดถือว่าเรารู้ แต่ถ้าสิ้นหลงก็คือความเป็นเราก็ดับพร้อมไปพอดับพร้อมแล้วก็ไม่ต้องมาอธิบายอีกเพราะอธิบายอีกมันเกิดผู้รู้ตัวใหม่ขึ้นมาอีก ก็พอมันอธิบายผู้รู้ตัวใหม่เกิดขึ้นรู้ทัน ก็ไม่ต้องอธิบายมันจะอธิบายแล้วรู้ทัน เนี่ยเขาเรียกว่าคุมกำเนิดของสังขารรู้ทันรู้ทันแล้วก็กลายเป็นว่าสุดท้ายก็เงียบกริบ เพราะมันว่ามันเหมือนกับจะเข้าใจว่าถึงพูดไปโท ก็เป็นสังขารใช่ไหม คนฟังก็พูดมาก็เป็นสังขารคนพูดก็เป็นสังขารตกลงหยุดสังขารให้หมดมันจะเข้าถึงความสงบอันแท้จริง แต่ไม่ใช่บังคับเนาะไม่ใช่หยุดด้วยการบังคับแต่หยุดเพราะปัญญาคือไม่หลงสังขารไม่เป็นสังขารก็เลยพ้นจากสังขารทั้งปวงจึงเป็นวิมุตติหลุดพ้น